ป้า ค่าเช่าครับ
ค่าเช่าครับ
อ้าวว่ายังไง
เดี๋ยว
พี่ไหนพี่บอกพี่อ่ะว่าพี่อ่ะจะพาพี่ไปหาลูกพี่พี่ ไหนมึงลองเรียนพูดใหม่ดิเหยิน ดูเหมือนว่ากูจะงงนะ
โธ่พี่เหยินใช้คำว่าพี่ได้ไงมันงง มันต้องใช้คำว่าน้อง น้อง ไหนน้องบอกน้องว่าน้องจะพาน้องไปหาลูกพี่น้องไง
มันต้องอย่างนี้ ได้ มึงต้องพาอีเป๋ไปด้วย
เฮ้ย อะไรเนี่ยพวกมึงจะอุ้มกูไปไหน
ผมไม่ค่อยสบายใจเลยพี่ สวยเขาจะขอเลิกกับผม
สาหัส มึงฟังกูนะ บนทางเดินแห่งความฝันนี้ อาจไม่มีพรมแดงปูทาง อุปสรรคขวากหนามมากมายเหลือเกิน
แต่จุดหมายปลายทางของใจ จุดพลังให้ฉันมีแรงก้าวไป ฝันนั้นไกลแค่ไหนจะไขว่คว้า ผมตัดสินใจแล้วครับพี่ ผมจะแต่งงานกับสวยให้ได้
เอาตัวเองให้รอดก่อนดีกว่าไหม
ฮะ
มึงเอาตัวเองให้รอดก่อนดีกว่าไหม
อาจจะล้มจะมีน้ำตา ก็จะลุกขึ้นมาด้วยตัวฉันเอง ฉันมั่นใจกับทางที่เลือกเดิน โอ้โหพี่ความรู้สึกพี่ไวจริงๆ
ต่อมน้ำตาพี่ตื้น ทำเต็มที่นะ พี่ไปก่อน
อ่านั่นคุณตำรวจกระเป๋าผม พี่ครับ ผมพาคุณมาแล้วพี่
สวย
เป๋พี่ การเป็นมาเฟียที่ดีเนี่ย มันจะต้อง
มันต้องทำให้ทุกคนเนี่ยศรัทธาเราให้ได้เข้าใจหรือเปล่าเราต้องโหด เราต้องเหี้ยมเราต้องซาดิสไว้ก่อนอะถ้าเกิดเราไปเจอเจอใครมาเนี่ย
ไอ้เล่ มึงลองไปตบอีแก่นี่กูดูดิ
อีกแก่ นี่แหละอยู่เฉยอยู่เฉย
ดอกนี้สวยนะครับ
กูไปทำอะไร
นี่คือเหล่ครับ บอกแล้วไอ้เหล่มันโหดครับ เป็นไง อย่าให้มันลงมือครับไอ้เหล่ลงมือแล้วเป็นเรื่อง
มึงเป็นอะไรของมึง กูไม่ทำอะไรพวกมึงไอ้ที่มึงทำกูล่ะ กูไม่พูดทำไม พี่อาร์ตดูดิ ปากฉี่กูแล้วเนี่ย
พี่ต้องช่วยนะ
มึงพาใครมาเนี่ยไม่ได้เรื่องเลย
ตามพี่เข้าไปดีครับ แต่ผมก็พานางเป๋มาด้วยนะ พี่ครับ ผมขอแค่ตัวให้เลยครับ
จะไหวเหรอ
เดี๋ยวผมตบไอ้นี่เอง นี่มันไอเสือซอยสี่นะ
ซอยสี่กูมันทั้งซอยแล้วซอยอื่นนะซอยอื่นเฉย
ว่าไงครับพี่ ไอเสือ ผลักพี่ช่วยพี่หน่อยช่วยพี่หน่อยผลักพี่ผลักพี่เร็วสิ พี่ มันเป็นเพียงแค่ยกแรก เอามาวัดผลกันไม่ได้หรอกไอ้เสือ
พี่
เสือไปพี่หน่อยไปพี่ ได้ เห็นไหมอยู่ไปอยู่ไปเลย โอ้ย พอไหม
ไม่พอ
ไม่พอละเออเออ ดูสิเห็นไหมอยู่ไปอยู่ไปเลย
ไม่พอ
ไม่พอใช่ไหม เป่าเสื้อเป่าเสื้ออยู่ไปดีมากอยู่ไปเลย ยังไม่พอใช่ไหม หมดแล้ว ก่อนไปขออีกทีนะ เฮ้ย พกไว้ยังเหลือร้อยนึง
พี่เหยินนี่ร้ายจริงผมยอมแล้ว
พี่ยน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 
กะจะไม่ให้เลือดเลอะมือแล้วนะ ครับพี่
พรุ่งนี้ พาพวกมันไปเจอที่ออฟฟิศ
ได้ครับลูกพี่ เวลาไปพบลูกพี่ของฉันเนี่ยสิ่งสำคัญเลยนะว่านอนสอนง่ายเข้าใจหรือเปล่า Understand?